ครับ
จะหาแป๊บนึง
ไม่ใส่ครับหนูชอบใส่ถุงเท้ามากกว่า มันสบายกว่าอีก
อุ้ยพี่สาวเด็กตัวน่ารัก
น่ารักเหรอครับ
ได้ฮัลโหลพี่อยู่ไหน เออจี เขาบอกเดี๋ยวมาแป๊บนึงวิเด็กตัวน่ารักเดี๋ยวพี่สาวจะนัดเขาตรงไหนอ่ะ
เขาบอกว่าให้ไปก่อน แล้วค่อย ให้ไปหาที่ก่อน
เดี๋ยวเอาตรงไหนดีอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่เอาตรงนี้ก็ได้นะไอ้ตรงเอฟกับตรงสภาสีขาวอ่ะ มันจะมีคล้ายๆแบบที่นั่งร้านอาหารอยู่อ่ะใกล้ๆที่เบิกรถอ่ะตรงนั้นก็วิวดีอยู่นะ
โอเคครับ ไอ้ผู้จัดการส่วนตัวเลยป่ะครับเนี่ย
พี่สาวต้องได้วิธีต้องได้อ่ะอุ้ยหยอดขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่รู้ว่าไงนะ วันนี้แบบเราต้องได้เดี๋ยวคนอื่นแย่ง
ต้องได้ด้วยเหรอ
ที่วิธีเราต้องได้เอามาก่อน เปรียบได้หยอดสักนิดนึงเปรียบเขาให้ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเขาก็ไม่กล้าไปไหนแล้วเชื่อหนูสิ เขาจะสุดเราตายไหม
ไม่หรอก
ไม่ พี่ไปตรงไอ้นี่ไอ้ที่เบิกรถตรงที่เราไปทำแรงงานก่อสร้างกันอะ
อ๋อ แฟนคุณเป็นทีซีเหรอ
ฮะ
อะฮะ
แฟนคุณเป็นทีซีเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เอาแล้วทำไมตรงนั้นนะ
มัน จีไปรอหนุ่ม
อ๋อนัดกันตรงนั้นเหรอ
ใช่พี่สาวนะตรงนั้นไว้ ก็เราไปถึงก่อนแล้วก็นายก็บอกอ่ะดีดีดี
อืม ทำไมครับเขางอนเหรอหรือว่าอะไรครับ
เปล่าค่ะเปล่าเขาไปทำธุระเขาบอกว่าหาที่ก่อนเลยเดี๋ยวตามไปค่ะ
อ่า
นี่อันนี้ก่อนด้วย
ผู้จัดการก็จะไปด้วยเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวหนูพี่แอบอยู่ตรงมุมนี้นึง
ไปเชื่อตัวเขียวระวังนะครับ
อ้าว
ทำไมครับทำไม
ทำไมพูดจาอย่างเงี้ย
เปล่าครับเปล่าไม่มีอะไร ผมแซวไปงั้นแหละ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้างหลังไหมข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นน่ะน้อง เอาตรงไหนอ่ะ
พี่สาวมี energy drink ไหมครับ
ตรงนี้ไงพี่สาว
นี่ เดี๋ยวมันจะพอไหมนี่ พอละมั้งประเทศก็ดีละ
นี่ตรงนี้
แล้วกูทำโต๊ะพัง ไม่ต้องนั่งตรงไหนเหรอคะ
เราต้องอยู่ตรงนี้ไม่เบียบรอเขาอ่ะ ไอ้หนูไปจิ้งจกอยู่ข้างนางได้ไหม
เขาน่าจะยังไม่มาครับเล่น ธนาคารอยู่หรือเปล่า
น่าจะใช่
พี่สาวก็นั่งคุยกันก็ได้ครับ
มันนั่งยังไงอะพี่สาว ซีดเหรอ
ซิดแชร์ครับซิดแชร์เออพี่สาวทำโต๊ะดีๆครับทำโต๊ะดี
แป๊บนึงนะหนูดูเดี๋ยวหนูเยอะไหม โอ้เดี๋ยวดูไม่สวยเดี๋ยวก็ไม่นา เอาดิพี่สาวแบบเปิดเพลงหวานเลยใช่ไหมนี่
ๆเอาแล้วเก้าอี้พังนะนี่
เดี๋ยวหนูต้องทำยังไงอะ
อ้าวอ้าวเปลี่ยนที่เลย
นี่หนูทำให้
พังพัง
มันได้แล้ว
เก้าอี้เก้าอี้ งั้นเปลี่ยนมานั่งตรงนี้ก็ได้
นี่ความจริงแม่งเลย
นี่คุณรู้จักกับเขามานานนะครับ
อะไรนะครับ
รู้จักเขามานานยัง
เพิ่งรู้จักครับแต่อาจจะ
เหรอ
ใช่ครับเพิ่งรู้จัก
เหรอรู้เพิ่งรู้จักนี่นานมาแค่ไหนครับ
งงไรแก
ก็ไม่นานนะครับก็เพิ่งรู้จักครับเพิ่งรู้จัก
เฮ้ย อย่าแหลมดิไอ้เขียว
งงไรแก
เพิ่งมารู้จักกันตอนนี้เฉยๆครับ
เหรอคุณเอาคุณแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกดีๆเหรอ
อ๋อโดนน้ำอันนี้หมายถึงผู้ชายหรือหมายถึงใครแนวดีๆเอาแบบเคลียร์
หมายถึงเนี่ยพี่หมายถึงคนเนี้ยเนี่ย
ขอบคุณที่
ๆคนนี้
อะไรอะไรนะครับ
ติดตามครับ
ถึงว่าคุณมีความรู้สึกดีให้เขาเหรอ
ก็ใช่ครับ
เหรอทำไมอะเขาทำความประทับใจยังไงครับเล่าให้ผมฟังได้ไหม
เขาน่ารักดีครับเขา
น่ารักคือยังไง
อบอุ่น
ฮะ อบอุ่น
อือฮึ
อบอุ่นนี่คือยังไง
ก็หมายถึงผู้ชายก็หมายถึงผู้ชายพี่สาวหมายถึงผู้ชาย
รู้ ก็พูดถึงผู้ชายอยู่นี่ไง
ขอบคุณที่ติดตามครับ
ไอ้แก่
อบอุ่นยังไงครับอบอุ่นยังไง เช่น
เขินว่ะ
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
อืม ไม่บอกได้ไหมครับ
มันก็ต้องบอกได้สิมันก็เรื่องทั่วไปแหละแบบเอาดูแลใจใส่หรือว่า
ใช่ครับ
นู่นนี่นั่น เป็นห่วง
เขาชอบพาไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ใช่ครับ
เที่ยวอะไร
ก็
ขอบคุณที่ติดตามครับ
พาไปภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไป โอ
ไปใช่ครับพาไปฟาร์ม
้ แนว outdoor ซะด้วย
ไอ้แก่อะไร
อะไรนะครับ
อะ
outdoor อะไรครับ
เอา outdoor ก็ไปเที่ยวข้างนอกนะครับ
อ๋อโอเคครับ
บรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับเขาเรียก outdoor
แก่เลื้อน
อืม
แปลกๆนะครับ
บีบแกนะแก
แปลกอะไรครับ คุณอย่าคิดที่มันไม่ดีสิครับถ้าคิดปกติมันก็ปกตินะ
นะครับก็คิดปกติครับไม่เคยคิดไม่ดีเลย
อืมจริง เราอย่าไปแบบอย่างนั้นเหมือนไอ้ตัวข้างๆเนี่ย
เอ้าไอ้แก ยังไม่ทันคิดอะไรเลยนะ
อืมแล้ว เขินไหมเขินไหม
เขินไหมอะไรครับ
หมายถึงว่า
คืนที่พี่ถามเนี่ย
หมายถึงอันนี้คุณจะมาทำอะไรเนี่ยสารภาพเหรอ
เปล่าครับเปล่าก็มาเจอกันปกติครับ
อ๋อไปเจอกันปกติผมนึกว่าโถเอ้ยนึกว่าจะเห็นอะไรดีๆแล้ว
อืม สารภาพอะไรครับเพิ่งคุยกันเอง
อ๋อก็คือนัดเจอกันนะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คิด
อืม
คนมันคิดถึงก็ต้องเจอกันใช่ไหมล่ะ
แล้วไอ้ตัวนี้มันเกี่ยวอะไร
อ้าว ไอ้แก่ผู้เนี้ย
หมายถึงว่ามันเกี่ยวอะไรทำไม มันต้องพาคุณมาด้วย คือแบบ
ติดรถมาเฉย
เอาหมายถึงว่าคุณแบบให้เขาแนะนำการแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอพิจิตใจใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืม
ไม่เก่งเรื่องความรักครับ คิดว่าน่าจะช่วยได้หรือเปล่า
อืม
ๆโอ้หนูก็ไม่เก่งเหมือนกันความรักเมี่ยง
คุณดูสภาพมันดิมันช่วยคุณได้เหรอเรื่องการแต่งตัวเนี่ยมันเอาใบตองมาห่อตัวอยู่เลย
เอ้ยอย่าเรียกคนอื่นมาได้ไหมแกขอร้องขอร้อง ไอ้หัวแดง
ไม่ตองอะไรครับไม่ใช่
คือไม่ใช่เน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 ่อันนั้นเสียงเท้าแต่เหรอ
อืมคุณชื่ออะไรครับผมถามได้ไหม
ชื่ออาซึนะครับ
อะอะฮะอาซึนะ
ใช่ครับอาซึนะ
ซื้อน่ารักกว่าไอ้หัวแดงอีก
อุ้ย คุณมาจากไอ้นี่ปะเนี่ย มาจาก การ์ตูนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไม่ใช่
นึกว่าตามหาคิริโตะอยู่
ก็เจอแล้วครับคิริโตะ
ว้า
ใช่เหรอ
ย
แสดงว่า แสดงว่าเขาต้องเก่งเรื่องดาบคู่ใช่ไหม
เขาเก่งครับเก่งมาก
เนี่ย
อืม
หนูบินดานีหนูก็ต้องไปหาเทวดาละ
โอ้โห เป็นผีจะไปหาเทวดาได้ไงพูดไปเรื่อย
อ้าว อาเม เทวดาก็มีอยู่ใจไม่เคยดูไอ้นี่เหรอดาบมณีเกียรติแสงอ่ะ
ร้องไปหาเทวดาชุดอย่างก็ต้นกล้วยน่าจะไม่ให้นายขนมต้มเตะสักทีเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพูดได้ไปหัวแดง
ๆอันนี้พี่ชายคุณจริงไหมเนี่ย
ยิงเอาปินพี่ชายหนูเดียน้อยใจว่ะแม่
ไม่สนใจครับพูดไปเรื่อยแหละตัวเนี้ย เอาผมไปต่อยเขาทำไมหรอ
ขอโทษนะพี่สาว
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ค่าต่อยงั้นขอข้าวสักจานกับที่รีหัวหนึ่งอันครับ
ไม่รู้เรื่อง โอ้
อุ้ยอะไรนะ
มันจะขอเงินผมอยู่เลยไอเนี้ย
อุ้ยอุ้ยหูดับพี่สาวว่านะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
เอ้ยหนูได้ยินชัดเจนเลย แกขอตั้งหน่อยได้ไหม พี่ไงเดี๋ยวไปฟาร์มคืนให้
ตามคืนให้เท่ากับ
เท่ากับ
ขอบคุณที่ติดตามครับ
แบบผ่อนจ่ายได้ไหม
<laughs>
เฮ้ยเขามาหรือเปล่าวะใช่เขาหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่เขายังไม่ได้บอกเลย
อืม
บอกเลยพี่สาวบีบมือหรืออะไรแก
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
ขอบคุณที่ติดตามครับ
อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ยฮะเดินเป็นอยู่ได้นึกว่าสันนิบาต
เหมือนแกหรือจะนี่หว่าเด็กดีน่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น ทะเลาะกันเลย
จริง
ดูปากที่พี่สาวดูปากเขาดิ
เขาใกล้ไมค์ครับคุณ
อันนี้รอเหรอครับรออยู่เป็นเพื่อนใช่ไหมคะ
เอาใกล้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ผมก็เลยต้องอยู่